ใช้อะไรเปิดตาดอกทุเรียน การเปิดตาดอกทุเรียนก็คือเทคนิคการใช้ปุ๋ยและธาตุอาหาร ฉีดพ่นเพื่อกระตุ้นให้ตาดอกที่พร้อมจะผลิตออกมาพร้อมกันทั่วทั้งต้นอย่างสม่ำเสมอ และจัดการง่าย ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพเหมาะกับตลาดสำหรับปุ๋ยและธาตุอาหารที่ใช้ในการเปิดตาดอกก็ได้แก่ปุ๋ยที่มีธาตุฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสูง สาหร่ายและก็อะมิโน คนเกษตรแนะนำชุดเปิดตาดอกทุเรียน Gen Y ประกอบไปด้วยสาหร่ายซีเฟอร์บวกปุ๋ยน้ำสูตร 4 26 26 บวกกับมิโนเอ็กซึ่งปุ๋ยน้ำ Gen Y สูตร 4 26 26 สูตรนี้นะครับเป็นสูตรเพิ่มกรดอะมิโนที่จะช่วยส่งเสริมการสะสมอาหาร ส่งเสริมการออกดอก ช่วยเคลื่อนย้ายแป้งน้ำตาล ลงไว้ท้องกิ่งได้อย่างเร็วขึ้น เพื่อให้เกิดตาดอกสำหรับสาหร่ายซีเฟอร์นะครับเป็นสาหร่ายสีเขียวที่มีฮอร์โมนไซโตไคนินที่มีความเข้มข้นสูง ส่งเสริมให้เกิดการแบ่งเซลล์ การเจริญเติบโตของตาดอกและตาข้างสำหรับมิโนเอ็กนะครับเป็นกรดอะมิโนอิสระที่มีอะมิโนอิสระถึง 18 ชนิด ที่จะช่วยปรับสมดุลให้ต้นพืชลดอาการฝ่อของดอก และก็ยังช่วยยืดตุ่มตา เพื่อให้เป็นตาดอกอย่างสมบูรณ์นะครับสำหรับอัตราการใช้นะครับให้ใช้อัตราอย่างละ 200-300 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นใต้ท้องกิ่งทุก 7-10 วัน 2-3 รอบ จะเปิดตาดอกทำให้ดอกออกสม่ำเสมอ ดอกออกทั่วทั้งต้น ดอกดกสมบูรณ์นะครับ สนใจชุดเปิดตาดอกกดซื้อที่ตะกร้าสินค้าด้านล่างซ้ายได้เลยนะครับ